เกิดเราเกิดเราน่าเกิดเรา
หลังเรามาหลัง
ทองเดียว
โอเคครับผมสวัสดีครับผมจัสคายนะครับมา เรามาเล่นด่านบอมด่านไทเปนะ ด่านนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับแล้วก็โนทะลุนะเพราะทะลุมันโกงมาก จำกัดอาวุธไม่เกิน8ดาวนะครับแล้วก็ speed ไม่เกิน 25นะซึ่งก็จำกัดของวิ่งไม่ได้ผสมตัว
เคมอเอเวอริ
ทางนี้มาปะเมื่อกี้
เขามาแล้วอ่ะบีอ่ะเฮ้ย
ทางนี้ก็เหมือนจะมาหรือเปล่า
บีหรือเอวะนะ งงกระดาน
เฮ้ยมีหนึ่ง
โอ้ยมันแต่ทีมตอบลูกชาย
โอ้โหถามวิ่งอีกแล้ว
โอ้ยตาย
ยาวเรายาวเราเข้ายาวเราเข้า เรายังไม่ได้ยิงเลยเมื่อกี้ตายแล้วก่อน
ใครมันมาแชทเพจเวลานี่วะ
ก็บอกแล้วโป้ กันไซอยู่แล้วแชทเพจมาโป้ตอบแชทอยู่จนพวกเข้ามาไซสองคนแล้ว ไม่เห็น
หิวให้หิวให้
มาเราอยู่ทางนี้แล้วกันครับ ลูกซองเราจะได้ยิงไหมเนี่ย
ปืนเบาแน่
ถ้าแบบโหมดแบบนี้คือลูกซองคือโคตรโกงนะ ว้าว
เอ้า หมาหลบหน่อยดีหมา
คือด่านมันเจอกันไวจนแบบไม่ทัน
ดาบมันสั้นเนาะ มา
แป๊บเดียวจบ
ไปเอไหมไปเอไหม
เปิด13วินก็ได้นะอย่างเงี้ย
อุ้ยโอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วเกิดเราเกิดเราน่าเกิดเรา
สับสนได้
วางครับวาง
นัดเดียว
วางระเบิดซีโฟสำเร็จรีบมาป้องกัน
โอเคเห็นแล้ว
จังหวะนี้ขอเล่นแบบติดหมีหน่อยแล้วกัน หลังเรามาหลัง
ทอง
ที่เล่นกว่า
ฮะ
<laughs>
ไอ้นี่ยังสั่น มองไม่เห็น
ใครปาไว้ไม่รู้นะยิงให้ก่อน
มองไม่เห็นเขาเหมือนกัน
เก็บสี
ทีมเดียวกันหรือเปล่าเฮ้ยปั่นเองทำไม
<laughs>
คนละที
ทีตรงข้ามที่เดียวกัน
โอ้โหวันนี้ timing ดี
เอาคนแตก
เมื่อกี้อยู่นี่ครับเราไลฟ์
ต้องเลือก120แล้วแหละ อาวุธ damage บางอาวุธมันไม่ได้จริง
ลูกซองลูกซอง
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
ต้องยิงกดลงขาเลยนะ
เดี๋ยววัน
โอ้โหลืม
เรทใหม่
โบ้ลืม
พอไอ้วิธี
เอ็งเคมอข้าเห็นมัน
คุ้มกันหน่วยกู้ระเบิด
ข้าลืมบอกเองเนี่ย
เออวันศุกร์มีไว้ test ก็ดีนะ
ไม่ประเด็นคือคนที่วางมันตายไม่ใช่หรอมันทำงาน
ใช่ใช่มันวาง มันจะทำงานอยู่ ต้องรอจนกว่าจะหายอะ เลือด110อาจจะรอดอยู่นะ
ถ้าเบรกทันไง
นี่คือลูกซองฟรีที่โกงมากๆนะแบบโกงสุดๆไปเลยครับ
ไม่เป็นไรนะโอ้โห
ด่านไหนวะ เดี๋ยว
เดียวกันฆ่ากันเอง
ด่านหุ่น3โอ้ยังเข้าหัวอีกแล้ว เนี่ยมันโกงมันควรโนเนี่ยลูกซองอะ60 60
เยอะจังอะ3-4ตัวเลยเหรอ ต่อแถวมาดิ
เอ้าก็ว่าทำไมไม่เปิดไปเป็นนั่งแอบยิ้มอยู่นี่เอง
บักอุ้ย
กราบค้างแน่นอน ค้างแน่นอนเจอแล้วแบบ
เข้าไปเอเข้าไปเอ ค่อนข้างเยอะ
สกายผู้เหยียบ
โอ๊ยที่บอกไม่ได้เอา
ระเบิดตก
เอาโดนข้างหลัง
กระสุนหมดพอดีหรอกเข็มเลยรอดอ่ะ
ไอ้ข้าทำเรื่องแรก
เกิด
ปัญหาอะไรพี่โก้มันเปลี่ยนชื่อนี่พี่
บ่มีปัญหาอย่างดอก
ข้างหน้านี้ครับ
อุ้ยโดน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 
อู้ยิงไม่โดน จะไหวลูกซองไม่โดนเฉยเลยแล้ววะเนี่ย
พี่จัดวืด
หันเมาไม่ทัน
เอาคอนเทนต์ที่สุดเลยละกัน
จริงเหรอคอนเทนต์จริงเหรอสกายไม่ใช่ไม่ถูกเหรอ
เอาคอนเทนต์เลย ไม่ถูก
โอ้โหหัวเลย
ยิงถูกยิงแต่ตัว
นั่นเหมือนจะมาอ้อมเหมือนจะอ้อมปะ
โอ้โหไม่กดไม่เลย
แอะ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 
แอร์ไลท์แอร์ไลท์
อ้าวซีโฟหล่นนี่นี่
แอ
อยู่บนสะพานนะ
นะ ลูกซอง อ้าวพี่จ้าพี่ไม่เลิกนะ
ทำไมครับ
อย่าร้องนะ
มีกระดาษ
การเยอะ
ก็เล่นกันเลย ลูกซองก็ได้โน นี่หยิบมาเพื่อให้โน
ได้ได้ได้
ของไม่
<laughs> ด่านแคบด้วย
ได้เลย
เอาเลย
ในอนาคตเลย
มาแล้ว
เจ๊ขู่มาแล้ว เจ๊ขู่มาแล้ว
ได้เลย
จังหวะนี้ไม่รู้ว่าอะไรดุกว่ากันระหว่างเจ๊กับสิ่งสี่ขา
เป็นปีก
ว้าย
เอา
อะไร
ปืนเก่า
อะไรได้เลยเมื่อกี้นะ
ได้เลย
ตายได้เลย
โอ้โหไม่ได้สู้อะ
ไม่ได้สู้
ของจริง
เฮ้ยอะไร
คุณลูกซองเป็นอะไรที่โกงมากๆทุกคน
ทำไม โอ้โหเขามาคนเดียวเขายังไม่ลง
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนปืนเด็ดครับโกงชัด ตอนนี้เรานำอยู่ด้วยนะ
ลูกซองนั้น
เราสามารถ
ตยไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนได้
ทำไม
ต้องเอาแบบที่จัด
อย่ามายุ่งอะไรกับฉัน
โอ้ได้
โกรธกันจริง โกรธกันจริง
ตีกันหรือเปล่า
เออตีกันจริง
อย่ามาจับ
ซ้ายซ้ายชิด
จูเบเบ้
เฮ้ยจะเสียงดังฟังเสียง
เอาเลยเข้าเลย
เขาไปบีกันหมดแล้วครับ
อ้าวก็ทำไมอ่ะทำไมล่ะทำไมล่ะเอ้ยเกือบตายโอริกันออกไปดิ
ป้องกันให้ถึงที่สุด
เหลือ3 5เต้นอยู่
เรียบร้อยไม่รอด
โอริกัน
เราเปลี่ยนมาเป็นปืน400,000 GP ที่ชอบนะ แต่ยิงโดนหรือเปล่าไม่รู้นะปืนนี้ครับ Star Speed Hacker เนี่ยผมชอบมากๆเลยนะ ชอบที่มันไม่เหมือนใคร ได้อีกแล้วเหรอ
ก็โวยทีเอเออฆ่าเอง
ข้างหน้ามีตัวนะ
มีสองสามตัวเลย
บีบีมาบี
ระเบิด
เจบีลูกซองจริงปะเนี่ย
ฮะ
เจบีลูกซองจริงปะเนี่ย
ไม่ได้ใช้เลยลูกออกเลย
อยู่ยาว A ครับวิ่งเข้า A แล้วโอ้โห
รีวิววางเลยนะ
RIP ฝั่งโน้น
ไม่วางเองไม่ได้วางอย่างนี้วางผิดเองต้องโยนไปนั่นน่ะเรียกวาง
จี
หลังเข้านะเมื่อกี้หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ระเบิดวางนั่นน่ะเรียกวาง
ถึงบอกว่า RIP รอเลย ดูลูกซอง
จะวาง
ฉันบอกแล้วว่า
<laughs>
มามันวิ่งหนียาก
โกงจะบ่ายลูกทรง ลูกทรงแล้ววะ
กับไอ้ประมงตาย
พูดผิดเลย ลูกซองควรโดจริงๆ <laughs> โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ ก็ถ้าชอบลืมกด Like กด Subscribe ให้ผมด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วผมสวัสดีครับ